รู้ไว้ใช่ว่าประชาคมอาเซียน Quiz หากพูดถึงภูเขาที่มีความสูงตามที่ต่างๆบนโลกใบนี้แล้วนั้น ทราบกันไหมเอ่ยว่าภูเขาที่สูงที่สุด จนได้รับฉายาว่าหลังคาแห่งอินโดจีน อยู่ที่ประเทศใดในอาเซียน ภูเขานี้มีชื่อว่าฟานซีปัน ซึ่งถือว่าเป็นยอดเขาที่มีความสูงที่สุดในอินโดจีน จนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหลังคาแห่งอินโดจีน ตั้งอยู่บนความสูง 3,143 เมตร จากระดับน้ำทะเล ยอดเขานั้นเป็นรูปทรงพีระมิด ซึ่งจะถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอก และอุณหภูมิลดต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียสเกือบตลอดทั้งปี เพราะสภาพเส้นทางที่ค่อนข้างชัน ซึ่งต้องใช้เวลาเดินเท้านานประมาณ 3 วัน เพื่อให้ได้ขึ้นไปสัมผัสเมฆหมอกบนจุดสูงสุดของภูเขา ซึ่งภูเขาฟานซีปันนี้ตั้งอยู่ในประเทศเวียดนามนั่นเอง